พวกเราจะพามาชมของสวยของงามตัวจริง
ตรุษจีนฮ่องกง
อ่า
วัดแช่กงหมิว
ครับผม
เรามาดูกังหัน คืออันนี้คือเป็นวัดกังหันเนาะแช่กงก็คือเป็นของคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย มาขอโชคขอลาภอ่า
อืม ใครมาเที่ยวฮ่องกงก็อย่าลืมมากราบไหว้ท่านนะครับผม
ใช่ใช่มาขอโชคขอลาภขอพร
มาขอพรได้ สำเร็จทุกประการนะฮะ
ใช่ใช่
เราจะเดินไปดูทางนี้ทางนี้เราเดินมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
ทางโน้นฝั่งนี้ทางทางซ้ายทีนี้ทางทางซ้ายทางนี้
ทางนี้ไปก็มาคนเยอะมากนะคะขนาดวันเป็นวันที่ห้าของตรุษจีนแล้วนะครับผมคนเยอะมากเข้าไปเข้าไปกราบข้างในยังไม่ได้เลยนะครับก็เลยมาไลฟ์สดให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเด้อไปทีนี้เอากลับกล้องตรงไหนดีไปยายใส่ชุดสวยนะครับผม
<laughs>
สีแรงต้องมาก่อนสีแรงเมื่อกี้ไปทางนี้
ใช่
เข้าเข้าตรงนี้ไหมเข้าซอยนี้เนาะโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเอ้ยสวยๆเห็นไหมแล้วก็เขาก็จะเหมือนงานประเพณีบ้านเราเหรอพี่น้องก็มี
มันตรุษจีนเนาะเขาจะมีถึงวันที่สิบห้า
ไอ ของขายมากมายเออดูดิน่ารักยายเดินนำหน้าละ
ฮะ
ยายเดินนำหน้ายายร้อนละยายร้อนพยายามที่จะไม่ถ่ายให้เห็นหน้าผู้คนแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้ครับผมคนเยอะ
ยายอยากได้แบบนี้เนาะ
เอาละสิบบาทเองเนี่ย
เอออยากได้แบบเนี้ย
เอาไหมเอาสีเงินนะ
เขาบอกว่าหนีบใส่เสื้อได้เนี่ยมันมีมันมีเก็บหนีบเอาหนีบใส่หัวก็ได้
อ๋อ ไก่อะ
เออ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 ยาย
ยายเนี่ยยายมีอันนี้น่ะ
ใช่อีซัมมอนใช่ไหม
เอาสีชมพู ยู
เออ
ยูฟันหกเซกอะ
ขนมเสกเอาเอาเขาเอาสีอะไร
ฮะ
เขาเอาสีอะไรสีนี้ไหมหรือเอาสีอะไร
ก็สีเหมือนกันละ
เออเออเรื่องเรื่องก็เอาตีตีก็ก็
สีตรงไหนอะ
ให้ยาเรื่องก็อย่าง
ตรงไหนอะ คือเอาใส่เสื้อเหรอ
ใส่เสื้อก็ได้หนีบใส่ไหนก็ได้
เหรอ
เออเรื่องของมอย
เขางอตุ้มตักให้เขาหนีบให้นะ
เออเราเราเขียนสินะ
กันเดียวกันเดียว thank you
เอาเก็บเก็บเก็บเขากันได้
<laughs> ดูได้ดูยาย
เออเก็บเขา
ไม่เหมือนคนอื่นเลย
เออ
หมุนหมุนนะฮะนี่ความเชื่อของคนฮ่องกงด้วยพี่น้อง
เออ
กังหันกังหันว้าว
ใส่ใส่ฉี่ใส่อยู่
อืมนี่ฮะใครต้องการอะไรบอกนะครับผม <laughs> สวยๆเลยเห็นไหมว้าวงามอันนี้ก็เป็นราคาสามสิบแปดเหรียญนะครับผมไม่แพงครับเพราะว่าเขาขายให้อยู่เด้ออันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะฮะนี่เห็นไหมเขาก็ปลูกเสกมาแล้วแต่ทุกอย่างก็มีความขลังในตัว
อืม
เสื้อยายจับเก็บดีๆหน่อย ก็มีหยก เนี่ยดูดวงก็มีด้วยพี่น้องเด้อ ส่วนมากเขาก็ชอบดูดวงกันนะฮะ แต่เราก็อยากดูอยู่แต่ก็ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง นะฮะ ก็จะวันนี้นี่เข้าไปตรงที่กราบไหว้ท่านข้างหน้านี่นะครับผม แต่LuiNeeChannelวันนี้คงไม่เข้าไปครับคนเยอะมาก คนเยอะยายเลี้ยวมาทางนี้ดิ ระวังชนของเขานะ แม่เมียวเมียวเมียว เสื้อนี่ไปร้านหน่อยดิเนี่ย
เออใหญ่ไป
พี่โมเอาไหมนี่
<chuckles>
อันใหญ่ๆนี่ ใส่เงินโอ้อันนี้ มังกร ก่อน น้ำเต้า นี่เห็นไหม
ยายเอาไปแขวนไว้ที่บ้านยายละ
อืม
ไปถ่ายรูปข้างหน้า
โอ้เอาทุกอย่างเลยเหรอคะพี่ขาล้อคนสวย โอ้ งั้นผมต้องเหมาเครื่องบินไปส่งพี่ไหมเนี่ย พี่เอาทุกอย่างยายนาไปยายนาก็ไปถ่ายรูปนะครับ เราเดินตามยายนาดีกว่ายายนาจะถ่ายรูป เนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ละอย่างก็ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย มีปลาด้วย ว้าวชอบอันเนี้ย ชอบปลา เดี๋ยวเขามาเอา ใช่ละยายนะ ปลาเดี๋ยวบอถูกใหญ่ดิพี่น้อง นั่นนะ มีทุกไซส์เลย คนเยอะจริงๆข้างในเนี่ยน่ะเข้าไปไม่ได้เลย เอาพี่นาไปไหนอะ เอายายค่อยหาย ว้าวคิดถึงคิดถึงสวัสดีค่ะพี่เก๋ คิดถึงคิดถึงมาเที่ยวหาที่ฮ่องกงได้นะครับเธอเนี้ย พามาดูบรรยากาศเอ่อนี่นี่พี่นาพี่นาแต่งตัวสวยไหมเออยายนาตาสอนนะฮะ งั้นเราก็ออกทางเดิมเหรอยายหรือว่าเราจะเดินออกทางนู้นน่ะ
สวยอ่ะ
อันนี้มันสิบสองราศีป่ะ
ไม่ใช่ไอ้พระไอ้อะไรเนี่ย
อ๋อ
พระอ้วนๆอ่ะ
พระ พระ
พระสังกัจจาย
พระสังกัจจาย
โหสวยอ่ะเทา
เนี่ย ซื้อติดกระเป๋าแขวนกระเป๋าเนาะนี่ไง
สังกัจจายสวยมาก
สิบสองสิบสองราศี
สิบสองราศีเออในสิบสองราศี
สองราศี ยายนาพี่เก๋ทักทาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เก๋สวัสดีค่ะ
วันนี้นางด้วยมาชุด เขาแมวพุงไว้นะห้ามปล่อย เลยลูกโป่งออกนะ เนี่ยนะครับผมข้างในเนี่ยคนเยอะมาก ดูดิมีควันอ่ะไม่ได้ควันอะไรนะควันธูป ขนาดเป็นวันที่ห้าของตรุษจีนฮ่องกงแล้วนะครับเนี่ย เราไปทางไหนไปเส้นนี้ดีกว่าเราออกมาทางนี้เราไปตรงนี้ดีกว่า
ตรงลงริมสุดละ
ใช่ออกขาออกละ
เออไปริมสุดละ
ดูยายนาแล้วกันนะครับ คนเยอะ นานๆครับผมถึงจะได้ไลฟ์สดเด้อไม่ค่อยว่างเลย กลับจากไทยมาเฮงๆรวยๆครับพี่เก๋ทุก
ว่าอะไรเยอะ
ทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆไปนำกันเด้อลงคลิปอะไรปังก็ขอให้ปังๆ อันนี้อะไรอ่ะ
ก็
อะไรอ่ะ
น้ำเต้าไง
เท่าไหร่เนี่ย
น้ำเต้าอันนี้น่ะแต่แปลกตักปิดนิดนึง
ใช่ไง
อืมอันนี้น้ำเต้าเออใช่
ไม่เหมือนคนอื่นนะ
ไม่เคยเห็นด้วยร้านอื่นไม่มีนะมีร้านนี้ร้านเดียว
เนี่ยมังกรก็มีของเขาก็เหมือนทำของไอ้ อะไรเหมือนบ้านเราอะเนาะตามเป็นงานอะเนาะ
อืม
ครับ และอีกสักสองสามนาทีก็ลงแล้วนะครับผมมาเก็บบรรยากาศ ปีใหม่ตรุษจีนฮ่องกงให้ดูนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ห้านะครับผม สงสัยพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาก็เก็บหมดแล้วครับตรงนี้ มีเพลงจีนด้วยนะครับผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ตัวไหนไม่เห็นได้ยิน
นี่ไง เพลงอะ
ไล่ทางไหนน่ะ
YouTube ครับ นะครับผม ผมก็ได้อันนึง อันนี้เขาบอกว่าสามารถปักใส่ผมได้ผม
เอาก็ปักใส่ผมเลยเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
<laughs> มันจะเฮงๆรวยๆไปเกินไปหรือเปล่ายาย นี่นะ กองกอง ไป ฟังเพลงจีนไปนำพี่น้อง งามเนาะ งามงามดูดิ ยายก็งามงาม แต่ชุดงามแท้ยายนะ วันนี้ควงไปกินข้าว
<laughs>
เท่ดีนะ
Excuse me.
ครับผมเขาหยุดขอทางยาย นี่ นี่จมูกเลย
สวยมากอ่ะยายหลงไหลอ่ะ
หลงไหลในความสวยเหรอ เท่ดีนะใครเท่ครับยายนาเหรอเท่ครับ ยายนาหรือว่าสอนรามเท่เอ้ยน้ำเต้า เต้าใหญ่ครับ อาจจะ อาจจะสั่นในเด้อพี่น้องเพราะว่าไม่ได้ใช้ขากล้องครับ เพลงยาย
ไอ้ยะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เป็นไรยายไปพากเอา
เออ อ่ะมีมีผู้ชาย ฮัลโหลเออเห็นไหมคนที่เขาชอบเขาเห็นเราไลฟ์อย่างเงี้ยเขาก็จะฮัลโหลให้ความร่วมมือนะครับผม สอนรามเทยายนางามขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ขาเราก็สวยนะ พี่เก๋ก็สวย ตามที่ดูในคลิปแล้วสวยกันทุกคนเลย นางเอก ได้อันนี้แต่แต่ลงไลฟ์แล้วผมจะซื้อไอ้ผมจะซื้อแบบกังหันตรงนี้น่ะไปไว้ที่บ้านอยู่นี้ครับพี่เก๋พี่เก๋ก็สวยนะมองบนเลยนะพี่เก๋นะโอ้ยเราเราทำไมถึงเรียกมาวันนี้ใช่ไหมเพราะคนมันน้อยแต่ถือว่าน้อยก็คือยังไม่น้อยถ้ามาวันชอยัดชอหยี่ชอซ้ำเขามีสามวันใช่ไหมตรุษจีนฮ่องกงอ่ะโอ้โหไม่มีที่เดินครับในแถวนี้ไม่มีที่เดินเลยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางออกนะครับทางออกที่จะขึ้นไปรถไฟที่แรกเราจะไปไอ้ไอ้วัง
แต่สิ้นต่อ
ไปวังตะซินต่อเหรอคนก็เยอะแล้ววังตะซินอ่ะคนยิ่งเยอะนะพี่เก๋ทั้งสวยทั้งกินเก่งเหมือนอ่าพี่ขาล้อแซวพี่เก๋แล้วเด้อทั้งสวยทั้งกินเก่งทำกับข้าวก็เก่งเนาะพี่เก๋เนี่ยเนาะพี่ขาล้อก็เก่งนะถ่ายคลิปลงทุกวันเลยแต่ผมนะช่วงนี้นะผมไม่ไม่ว่างเลยนะครับไม่ว่างนี่แหละหลังตรุษจีนไปก็คงอาจจะว่างบ้างครับผมกลับบ้านมาครับกลับบ้านมาก็อะไรก็ยังกลับมาก็ปีใหม่ตรุษจีนอีกก็ต้องหาซื้อของมาไหว้มาอะไรงามเนาะ
ใช่กังหัน
ดูดิ งามงามคนก็งามงามคนก็งามงาม
<laughs>
คนก็งาม
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ขอบคุณพี่เกกับพี่ขาเลาะเข้ามารับชมเด้อขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเข้ามาก่อนหรือว่าหลังทีนี้เราก็เดินบ่มาไหว้แล้วเขาก็มาไหว้แล้วเขาก็จะไปอีกมันไปมันไปได้หลายสถานที่ถ่ายคลิปบ่ถ่ายถ่ายรูปบ่ถ่ายให้ด้วยดิ
อ่า
เอาให้ด้วยดิแบ่งด้วยนะถ่ายแล้วแบ่งให้ด้วยเออภาพนี้ขอนะไม่
ให้ยายถ่ายคนเดียวก่อน
ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าโทรเวลาถ่ายรูปกับยายไม่เคยได้รูปเลยบอกตรงๆยายกักเอาหมด
ก่อนนะจะได้ไปส่งแต่ชิ้นเก่า
แล้วถ่ายรูปพอยังเออทีนี้ก็จะไปมีขอมีขอขอดิครับไม่ขอไม่ได้ขนาดขอยายถ่ายแล้วยายไม่ยายไม่ส่งให้นะยายไม่ให้อ่ะถ้าเข้าเครื่องโทรศัพท์ยายละ
เห็นไหมยายใช้บนหัวเลยเห็นไหม
ยายนาก็สวยสิบสองนาทีแล้วโอเคนะครับเก็บบรรยากาศตรงนี้ก็คือแช่กงหมิวอาจจะไลฟ์ต่อที่อ่าวังตาซินนะครับผมจะไปอีกสถานที่ที่สองครับ
ไปไปขึ้นรถไฟเหมือนเดิม
แล้วเราจะไปทางเดินเราทางเดินเราเดินไปละเราไม่ต้องไปไอ้สะพานละ
ไม่ทีนี้เราเราจะไปตรงไหนเนี่ยลืมไปแล้วนี่
เอาก็
เราจะต้องขึ้นเตทีข้างบนนะ
ก็นั่นแหละก็เราไปติดที่ข้างบนนั่นแหละ
เออขึ้นเตทีข้างบน เพราะข้างล่างมันเป็นมันไปทางไอ้ไอ้วัดไทย
ต้องพายายนาไปเลี้ยงเลี้ยงอะไรครับ ยายนากินจุอ่ะยายนากินเยอะ เออ ข้าวกระติบนึงก็ยังไม่อิ่มเลยยายอ่ะ <laughs> หยอกครับหยอกให้ยายมาปิดปิดไลฟ์ให้หน่อยนะ โอเคแอบแอบโอเคนะคะพี่
ก็ สำหรับคลิปของแช่กงหมิวคือวัดกังหันก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ เราจะไปต่อที่วัดหว่องไตซินนะ เป็นวัดหลักเมืองของฮ่องกงเลยนะคะช่วงตรุษจีนในนี้ก็ขอบคุณค่ะ
อืม ครับผม ขอบคุณครับ
<chuckles>
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณพี่เก๋และขอบคุณพี่ขาล้อนะครับผมที่ให้เข้ามาให้กำลังใจ
ค่ะ
I love you เหมือนเดิมนะครับผมเจอกันอีกไลฟ์หนึ่งที่วัดอ่าวังเตอร์ซินเนาะ
วองไตซิน อ่า
โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เอาลงตรงไหนละเนี่ย <laughs>
<chuckles>
แต่แล้วไม่ได้ไลฟ์นานนะฮะลืมเลย
ตรงไหนอะ ใช่ๆตรงไหนนี่บ่แม่นแช่อันนี้ติแช่
ไม่ใช่อันนี้แชร์คือแชร์ออก
ก็บ่ไม่ใช่แช่ตรงนั้นติ
ก็ใช้ ก็ใช้เวลานั่งรถไปประมาณสามสิบนาทีนะครับผม
อะฮะ
ตรงนี้หรือเปล่า
บ่รู้